จัดขวาลูกนี้โอ้โห Sun Watcharin อเล็กซ์ หนักรถ กระโดดยกมาด้านขวาแม่นด้วยอุ้ย ให้มาที่ฤทธิพงศ์ดูครับฤทธิพงศ์จะผ่านได้ไหมมาแล้วดึงคืนหลังมาให้ทางด้าน ดูนี้ยกยาวมาด้านบนจะพลิกได้ไหมอ่าแล้วครับมาแล้วชนวิทานไหมโอ้โห ไม่ต่ำกว่าอันดับ ขึ้นมาสองสามอันดับเลยนะครับ บอลออกซ้ายอาแล้วครับได้กลางซ้ายลูกนี้โอ้โหเซฟก้าวขวาก็ยังเซฟไว้เท้า คู่นี้ก็จะเป็นบอล speed กับบอลระบบเลยครับ speed อยู่ที่โดนกระซิบชิสุพงศ์ออกมาขวาทุติพงศ์ครับลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห มาแล้วครับ
ที่เดินก็ซิซิสุพงศ์ออกมาขวาทุติพงศ์ครับลูกนี้
ร้อยเลยครับโอ้โห มาแล้วครับ นุติพงศ์ เด็กมันกำลังขึ้นครับ ป่าศักดิ์เขาออกขวามาที่วัชรินทร์วัชรินทร์ป่าศักดิ์ป่าศักดิ์ไปป่าชัยชัยชัยจิ้มออกไปเลยครับ ตอนนี้ทางด้านเครดิตอุสักตัวต้องปรับ ปรับ speed บอลก่อนแล้วครับลูกนี้ภูเก็ตไทยควิกควิกไว้โดนขโมยแล้วโดนขโมยลูกพลิกไปจังหวะนี้แล้วก็ได้ไหม เจ้าเซฟเซฟยิงลูกนี้โอติดเซฟเซฟติดอีกแล้วแล้วก็เข้ามือยกมาชนวิดูครับชนวิโดยทางด้านชัดชัยนี่รุ่นเดียวกันนะครับชนวิชัดชัยชัดชัยกับชนวิเข้าขวาแล้วชัดชัยชนวิไปลูกนี้พลิกมาได้ได้ได้ ฟาวครับ ครับออกมาด้านบนให้ชนวีเก็บได้ไหมทางด้านชัดชัยฝากไว้ชนวียิงซ้ายลูกนี้ไม่ได้ หลุดเลยครับลูกนี้แปดแล้วก็โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับยังไม่ทำงานอ้าวชนวีชนวีมาแล้วหลอกปาสักปาสักเคาะมาลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับเอ้ายังไงชนวีชนวีพลิกมาไม่ผ่านชัดชัยยกมาที่ชนวีอ่าแล้วครับชนวีเก็บบอลได้แล้วอันตรายแล้วครับชนวีเก็บบอลได้แบบนี้ปาสักเคาะมาไม่ได้ครับโอ้โห เท้าสู่เท้าไม่ชัวร์ครับ ทศวรรษคืนมาที่นราธิป ใส่ซ้ายลูกนี้ ครับขอให้ปลอดภัย โอ้ชนวีชนวีให้มาแล้วยาวไปไปโอ้ย ดูยังได้อยู่แล้วก็ยังไงครับ เราจะพลิกได้ไหมที่ แม่ action แกได้จริงนะว่าแกรวมอีกทีโอ้ย มาแล้วครับครูปรีชาความจริงก็คือความจริง มาแล้วยังไงครับสนีได้บอลแล้วครับสนีพลิกพลิกได้ไหมดูตรงนั้นดูความใจดูครับโอ้โห กูจะเป็นคนอื่นเขาแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห อนุรักษ์ครับ
ใหญ่ดูครับโอ้โห กูจะเป็นคนอื่นเขา
เรียบร้อยเลยครับโอ้โห อนุรักษ์ครับ ประตูที่สองอาแล้วครับขึ้นนำสองต่อศูนย์ โดนก็สาสิง ชนวีทิ้งจ่อยก่อนครับชนวีชนวีล็อกเข้าขวาอันตรายชนกันตรงนี้โอ้ย ครับสร้าง กำแพงสร้างโซนเกมรับอยู่สุดๆเลยครับ จากสายตรงนี้ก็ไม่ผ่านอีก พออยู่ที่ชนวีชนวีที่จังหวะนี้ฟาวแน่นอนครับครับพอท้ายเกมกับครึ่งเวลาแรกยังไงหลอกยัดมาลูกอาภูมิไทยอู้ยากแล้วยังได้อยู่จิ้มลูกนี้โอ้โหภูมิไทยยังไงครับภูมิไทยยัดมาด้านซ้ายไม่ผ่านรุธิพงษ์อาแล้วครับรุธิพงษ์มีความไวรุธิพงษ์ออกมาด้านขวาบัติสนีครูพิชาครูพิชาความจริงไหมความจริงไหมความจริงต้องได้หรือไม่ได้ยัดขวาลูกนี้ไม่ได้ยัดมาลูกนี้มาที่ชนวีชนวีเดอะฮักเผือกขึ้นมาที่ปาศักดิ์ปานศักดิ์ให้มาที่ชนวีอาแล้วครับชนวีพื้นที่ใส่ซ้ายโอ้ยไม่ยิงครับลูกนี้เปิดเปิด ตัดขวาลูกนี้ไม่ได้ครับ แล้วทีมก็ปอนวินโดนการแข่งขันก็เป็นหนุ่มข้าวสารซิ่งครับโอ้ยอาศัยความผิดพลาดครับออกนำด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ดูครับ เสน่ห์ปัดขวาลูกนี้ไม่ได้แล้วคล่อง ชัดชัยเอาอยู่ไหมเอาอยู่ชนที่ใส่ซ้ายโอ้ยกดไม่ลงอยู่ครับผู้
หน้าไงเอ้ยกลางไงเห็น
แฮนด์บอล สีเขียวๆในสนามนี่คือ สนีนะครับสีแดงๆนอกสนามนี่คือวิทวินนะ บอลออกมาด้าน
ดีตามได้
ไม่ได้ครับบอลออกมาที่นราธิปนราธิปออกซ้ายซ้ายใส่แล้วไม่ได้ครับเปิด วัชรินอาแล้วครับกินตัวแล้วหนึ่งออกมาด้านซ้ายไขว้มาลูกนี้ติดกูติดสมอนสมอนยกมาที่เสน่ห์เสน่ห์พลิกแล้วพลิกได้ไหมเสน่ห์มาแล้วเสน่ห์โอ้โหไม่ผ่านภูมิไทยไปใส่ฝาลูกนี้คำสอนแม่ติดทางด้านแล้วยังไงโอ้บอลสปินบอลสปินใส่ฝาโอ้ยเสียปีครับโอ้โห
จัดเอิญบอก จัดเอิญบอกไปเข้าสู่มั้งโทรมารับสาย
บอลที่ชนวี ขึ้นมาที่ Sun Watcharin Sun Watcharin ล็อกก่อนล็อกก่อนหมุนแล้วเต็มหมดแล้วครับดูครับขึ้นไวลงไวจริงครับ ถูกมาใส่ฝาลูกนี้อ้าวเป่าเต็มเต็มเลยครับชี้นี่ครับชี้ชัดเจนนะ ในเส้นครับนี่สุดยอดเลยนี่ลุด ดูครับจังหวะนี้ หลอกยิง โอ้ยยังไง ไม่ได้ครับโอ้โห ยัดมา แล้วก็อาแล้วครับได้โต้โต้มาแล้วดุติพงศ์ดุติพงศ์ยกแล้วจังหวะนี้ทันไม่ทันไม่ทันแล้ว นราธิป นราธิปอย่างไร ออกซ้ายมาที่ปาศัก ปาศักที่นราธิป นราธิปเข้ามาที่ ปาศัก ปาศักออกมาที่ชนวีชนวีด้วยนะดุติพงศ์จะปอดให้มาที่วัชรินอาโลกแล้วโลกแล้วโอ้โห จะเอาแบบไหนครับ ปัดขวาลูกนี้เข้ามือแล้วก็แล้วโอ้โห
เฮ้ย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 
ฟาครับลูกนี้แล้วก็เล่นเร็วเลยครับนี่ครับสมาธิ บอลให้มาที่ชนวีฉัตรชัยจ้องไว้ก่อนนี่ครับฉัตรชัยใช้วิธีการเบรกชนวีอยู่แบบนี้ครับไม่ให้นี่ครับไม่ให้ชนเลยครับ บอลออกมาจะปานศักดิ์ยัดมาลูกนี้ไม่ดีครับฉัตรชัยครับโอ้ บอลอยู่ที่ชนวีพลิกแล้วชนวีเกี่ยวแล้วก็ยังไงเข้ามือเสาตู้ บอลออกขวามาดุติพงศ์ มาแล้วครับดุติพงศ์ดุติพงศ์กระโดดมาลูกนี้โอ้โหไปสตวัฒน์เซฟแล้วก็ยิงไม่ได้ครับโอ้โหอนุรักษ์ไปแล้วนราธิปออกแล้วครับปาศักดิ์สามต่อสองเคาะมาลูกนี้ชนวีชนวีพลิกแล้วก็โอ้โหดูครับฟรีคิก เฮ้ย สายโอ้ยไม่ได้ครับแล้วก็ยังอยู่โต้เลยโต้แล้วตอนนี้ยังไงยังไงแก้แก้มาที่สัตวัฒน์นะครับภาวะด้านขวาโยกที่วัชรินอาแล้วหลุดมาสองต่อสามสองสามวัชรินเติมเติมแล้วเติมแล้ววัชรินลืมไปอีกครับโอ้โห ยังได้อยู่ออกขวาที่ธีรวิทย์ธีรวิทย์เคาะมาที่ชนชนวีชนวีตัวเจษฎาบางไว้เจษฎาชนวีจัดมาลูกนี้โอ้โหมาแล้วครับปาศักดิ์เจ้าไหลปาศักดิ์มาแล้วปาศักดิ์ที่มาที่ชนวี ชนวีพลิกซ้ายได้แล้วโอ้โหไม่ได้ตะไคร่ไหวแต่ ชนวี ยัดเรียบร้อยเลยครับเอาละครับไล่มาแล้วครับต้องอาศัยการยิง ของชนวี ชนวี ยัดเรียบร้อยเลยครับเอาละครับไล่มาแล้วครับต้องอาศัยการยิง ของชนวี
มีเวลานะ มีเวลานะ
จัดมาลูกนี้บุกแล้วก็โอ้โหแล้วจัดชัยอีกแล้ว พุทธิพงศ์ ไม่ผ่าน อิทธิภูมิไทยเขี่ยวไป ครับ บอลยกยาวด้านบนกฤษดา
จอยมึงต้องวิ่งด้วย
บอลพลิกตัวนี้ที่พงเปล่าส่วนที่บอลนะครับที่บอลนะบอลนาราทิพย์นาราทิพย์ยังไงคืนมาที่ชนวีชนวีหลอกก่อนหลอกก่อนแล้วหลอกสองโยนจิ้มที่ชัดชัยดูครับจังหวะนี้พลิกแล้วก็ยังไงเจษฎาเจษฎาล็อกขวามาปาสักปาสักออกมาที่นาราทิพย์นาราทิพย์ปาสักปาสักเข้ามาที่ แล้วก็ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้ไม่ได้ครับผู้สิงห์ไม่ได้ครับ มีคนเจ็บครับมีคนเจ็บฝั่งนี้ พี่ยุ้ยพี่ยุ้ย ครูกล้วยไทย ไม่ได้ครับเอาละครับ corner kick จังหวะนี้
เฮ้ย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 
เหลือไว้ที่ชนวีครับดูทางด้านแล้วก็ใส่ซ้าย เหลือ
ที่ชลบุรีครับ ดูทางด้านแล้วก็ ใส่ซ้าย
เอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห ชนวีครับ ดูครับ ลูกนี้ สมอน ยัดขวาไม่ผ่าน อ่าแล้วก็แล้วก็หมดโอ้โห นาทีเปล่าครับโอ้โห นิดเดียวครับโอ้โหขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับโคตรมันเลยครับสำหรับเป็นสองต่อสอง นี่ครับลูกประสบการณ์ครับ นะครับแบบนี้สวยงาม สวยงามครับผลการแข่งขันมันก็เป็นอรรถรสเลยครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ประตูโคตรตัวใหญ่เลย